โอ้ อะไรกันนะฮะ ฮะ ทุกคนเปิดไฟแล้ว เปิดไฟเหรอเปิดไฟแล้วเลยเปิดไฟทุกคน ไอ้ทุกคนมันเหมือนรอนะเฮ้ย
อืมว่าไง
จะบอกนะว่า
กดคอหน่อยคอหน่อยเฮ้ยช่วยด้วยเฮ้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 ย
เฮ้ย อะไรกัน เอ้ย อ๋อว่าไง เฮ้ยยินดีเว้ย
อีเอาไป
เออเออเอ
อ่ะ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 
อ
อ่ะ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 เอา
หน่อยแน่เยอะ
อ่ะไอ้ว่าไง ยะ
เออ
อ่ะ
เออเออ เออเออรอดแล้วนะ เฮ้ยแบบหยิบขึ้นก่อนเออ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเออเออเออเฮ้ยดูว่า เออ เออ ก็
โอ้
เร็วเร็วเออเออปัดปัดกู เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ แป๊บแป๊บ อะไรวะเนี่ยเราจะเสียอะไรฮะ
เอ้ยไหว ใครมามันต้องตาย
อะไรวะเนี่ย
วันนี้ไฟดับว่ะ
เราปวดใช้ไหม
โถ่เอ้ยไฟดับไม่รู้ไปก่อน
ไม่สั้น
เอ้ยอยู่ไหนนะ เออ
เหรอ
เอ้ยจะได้แล้ว
ดูคนเดียวดูคนเดียวดู
ย่า ย่า
เออเอ้ยดูไป
เอ้ยเฮ้ยฉันได้แล้ว
ดู และนี่คือตัวใช่ไหม เดี๋ยว เราคอยเปิดตรงนี้โอเค ฮะ อะไรวะเนี่ยเออฮะ อะไรวะ ฮะ
Skibidi toilet
อะไรวะเนี่ย
Toilet
ฮะ เฮ้ยนี่เราเจอเพื่อนเราเจอสมุดอะไรก็ไม่รู้อ่ะ สมุดทีวีวูเมนเหรอเจอมันน่าไม่สนใจเลยว่ะอ้าวอ้าวอ้า
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะฮ่าฮ่าเราแสงเต็งไปกินหน่อยฮ่าแกต้องตาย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 
ตัวอะไรเนี่ยเออ นี่มัน นี่มัน ตัวนักฆ่าอย่างลึกลับดีกว่า
แกต้องตาย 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 แกต้องตายแกต้องตาย
ไปเลยผมที่เราเข้าไม่ได้นะ
แกต้องตาย
โอ้
แกต้องตาย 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 แกต้องตายเอ้ย แกต้องตายเอ้ยแล้วก็
โอ้ต้องการของของคนเยอะ
เอ้ ยเอ้ ยเอ้ย
อืมน่าสมเพชจริงๆ โอ้ขอบใจ ไม่นะ โอ้โหโอ้โห แล้วก็เจ็ตแพ็คด้วยมา
ไม่ พูด
ไปไหนฮะเจ้าแบบนี้เหรอ
เปิดประตูค่ะ
ที่โดนฆ่าอย่างลับๆมาตลอดโอ้ มา จะไม่กลัว
นายต้องตาย ไม่
โอเคมาไปวิ่งก่อน
กลัว
โอ้